สวัสดีครับ
ค่ะ
วันนี้พบกับผมโอ๊ดเองฮะและ SINGHPHANAKON ON TV ซึ่งก็ได้มีโอกาสได้มาร่วมงานกับพิธีกรรับเชิญพิเศษ หญิงท่านหนึ่งหน้าตาน่ารัก แนะนำตัวเลยครับ
ค่ะค่ะแสงจันทร์วีนะคะ
ครับผมวันนี้เราสองคนมา
อ่า
อยู่ที่แพสสเตเดียมมาทำอะไรกันครับ
วันอืม วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์อ่านักเตะ คนหนึ่งที่มีความสำคัญของทีมสโมสรสิงห์ท่าเรือเนี่ยค่ะ
ครับผม ครับผมเป็นน้องใหม่ไฟแรง
อ่า
ว่าอย่างนั้นเลยและเดี๋ยวเรามาพบกับเขากันเลยดีกว่าครับ
ใช่แล้ว ค่ะเราไปเชิญเขาเข้ามากันเลยไหมโอเค
ครับผมครับ
อดีตส่งต่อมา สร้างศรัทธาพลังในหัวใจ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
แล้ว วันนี้เรามาอยู่กับนักเตะสิงห์ท่าเรือ
ค่ะ
สิงห์ตัวใหม่ของเรา เดี๋ยวช่วยแนะนำตัวเองให้เพื่อนๆทางบ้านรู้จักหน่อย
ครับ
ครับผม
กิตติพงษ์ มูลพงค์ครับชื่อเล่นกุ้งครับตำแหน่งกองหน้าครับใส่เสื้อหมายเลขสิบหกครับ
ครับผม ครับผมซึ่งเชื่อแล้วกันว่าเพื่อนๆหลายคนคงจะได้เห็นฝีไม้ลายมือกันไปบ้างแล้ว อ่า เอาก่อนหน้าที่จะย้ายมาอยู่กับสิงห์ท่าเรือเนี่ย
อืม
อ่าขออนุญาตเรียกกุ้งแล้วกันนะ
ครับผม
กุ้งเล่นให้กับทีมไหนมาก่อน
เมื่อปีที่แล้วเล่นให้กับปตทระยองครับ
ครับผม แล้วก็ย้ายมา
ก่อนจะย้ายมาสิงห์ท่าเรือใช่ครับ
เมื่อต้นฤดูกาลนี้ มาพร้อมทศพลเลย
มาพร้อมทศพลครับ
อ่าฮะ
อืม แล้วคิดว่าการเล่นสไตล์การเล่นของตัวเองนี่เป็นยังไงบ้างคะ
สไตล์การเล่นนะครับก็คือผมเล่นเป็นคนเล่นบอลง่ายๆครับเห็นก็ให้เห็นก็ให้ครับ
ค่ะ
ครับผม
คือไม่ ไม่ครองบอลไว้นานครับ
อ่าแล้วเหมาะเหมาะกับ
ค่ะ
สภาพทีม
ครับคิดว่า
ตอนนี้
คิดว่าเหมาะสมกับสภาพทีมครับเพราะว่าทีมท่าเรือเป็นทีมที่เล่นบอลกับพื้นอยู่แล้วครับเล่นตามช่องครับ
อ่าและและในฐานะที่เป็นนักเตะใหม่ของทีมสิงห์ท่าเรือเนี่ย
ค่ะ
มีการวางเป้าหมายของตัวเองและทีมไว้ยังไงบ้าง
เป้าหมายนะครับกับทีมกับทีมก่อนนะครับก็คือ
ครับผม
ต้องต้องขึ้นไปเล่นไทยลีกให้ได้ครับ
อืมนั่นคือเป้าหมายหลักของพวกเราเลย
สำหรับกับทีม ใช่ สำหรับ
ค่ะ
เป้าหมายส่วนตัวของผมเองก็คือถ้าผมได้มีโอกาสได้ลงไปทำหน้าที่ผมก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดครับ
ครับ อ่าฮะ
ค่ะ
ก่อนที่จะย้ายมาอยู่สิงห์ท่าเรือเนี่ย ตอนที่อยู่กับปตทระยองใช่ไหมเอ่อ มองทีมสิงห์ท่าเรือยังไง
ก็คือทีมสิงห์ท่าเรือนี่ ถ้าให้พูดก็คือเป็นทีมที่ยิ่งใหญ่นะครับแล้วก็เป็นทีมระดับตำนาน
ครับผม
ของแบบสโมสรในระดับประเทศไทยเลยนะครับ เรา จะให้พูดถึงว่าที่ผมเข้ามาเล่นได้นี่ก็รู้สึกกดดันกดดันเหมือนกันนะครับที่
อืม
ค่ะ
อืม
ที่จะเข้ามาเล่น
อืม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 
เพราะว่า
กดดัน
ใช่ครับเป็นคือเป็นทีมที่ เป็นทีมในดวงใจอยู่แล้วด้วยนะครับสำหรับสิงห์ท่าเรือ
แล้วคิดว่าตัวเองเข้ามาอยู่ในสโมสรเนี้ยมีความแตกต่างอะไรจาก อ่าเดิมบ้างไหมคะ
ครับผม อืม
ก็คือถ้าเรามีโอกาสได้เปลี่ยนลงไปนี่ก็คือเราไงเราก็ต้องลงไปทำให้เต็มที่ครับแล้วก็ต้องทำ
ครับผม
ทำให้ได้ตามเทคนิคที่โค้ชเขาบอกไว้ครับว่าเออเราควรจะลงไปแก้ยังไง
อ่า คือต้อง
ค่ะ
ลงไปแก้ตรงใช่ครับต้องต้องทำตามให้ทำตามให้ได้ตามที่โค้ชสั่งอะไรอย่างเงี้ยครับ
มีวินัยในตัวเองด้วยล่ะ เล่นบอล อืมแล้วหลังจากที่ได้มีโอกาสย้ายเข้ามาร่วมรังสิงห์ท่าเรือเนี่ย ก่อนหน้าเนี้ย มองแฟนๆสิงห์ท่าเรือยังไง และหลังจากที่เข้ามาอยู่ในสนามแล้วรู้สึกยังไงกับแฟนๆสิงห์ท่าเรือมั้ง
ค่ะ
ความรู้สึก ก่อนหน้าที่ผมจะย้ายมาสิงห์ท่าเรือนะครับที่มีต่อแฟนบอล
ครับ อ่าฮะ
ก็คือในความคิดผมรู้ผมคิดว่าทีมท่าเรือนี่เป็นทีมระดับตำนานและมีความยิ่งใหญ่มาก่อน
ค่ะ
ครับผม
แล้วแฟนบอลนี่ก็มีมาก
ครับ
การเชียร์ก็ ดุดัน
อ่า
บางทีก็
เอาเลยเต็มที่พูดได้เลยวันนี้เปิด
รู้สึก รู้สึกกลัวเหมือนกันนะครับที่
ครับผม
ถ้า ได้มีโอกาสได้มาเล่นคือในความคิดตอนนั้นนะครับว่า
ครับผม
ถ้าได้มีโอกาสได้มาเล่นที่ท่าเรือนี่ก็คงจะกดดันน่าดูเหมือนกัน
ครับผม
แต่พอหลังจากที่ได้ย้ายมาอยู่
ครับ
สิงห์ท่าเรือแล้ว ได้เข้ามาเล่น อยู่ในสนามพัสเตเดียมและมีกองเชียร์ใส่เสื้อ
แสนน้ำเงิน
แสดน้ำเงิน ซึ่งเป็น สีที่มีมนต์ขลังมากครับผมคิดว่า
ฮ่าฮ่า เป็นยังไง
คือมัน
เปลี่ยนไหม
เปลี่ยนเลยครับความคิดคือหลังจากที่เราคิดว่าอืมแฟนบอลท่าเรือจะน่ากลัวไหมเนี่ยอะไรเงี้ยคือ
จริงๆแล้ว ไม่ใช่เลย
แต่คือมันเป็นเหมือนเป็นเหมือนแรงกระตุ้นที่ทำให้เราแบบรู้สึกว่าเราเราต้องทำ
อ่ะฮะ
เราต้องทำให้เขาเห็นนะ
ครับ
ต้องทำให้พวกเขาเห็น คือ เหมือนแบบว่าเป็นกำลังใจที่ดีที่ดีมากๆเลยครับที่จะทำให้ เกมการแข่งขันของทีมสิงห์ท่าเรือเนี่ยไปประสบความสำเร็จได้ครับ
อืม อ่า
อืมค่ะ
ก็คือเปลี่ยนความคิดตัวเองไปเลยจากที่ไม่เคยมาเจอ
ใช่
พอได้มาอยู่ได้สัมผัสกับพวกเราจริงๆก็ทุกคนจริงๆน่ารักนะ
ครับ
ค่ะ
แฟนๆท่าเรือเขาดุดันในในเกมอย่างเดียวจบแล้วเอาเลย
นี่ก็สุดท้ายแล้วเราเอ่อคุณกิตติพงษ์นี้อยากจะฝากอะไรถึงแฟนๆบอลของสิงห์ท่าเรือบ้างไหมคะ
ครับผม
ครับ
เชิญเลยค่ะ
ก็ อยากจะฝากถึงแฟนบอลสิงห์ท่าเรือนะครับว่าเวลาได้เล่นใน ในบ้านหรือว่าสนามแพทสเตเดียมครับก็อยากให้ทุกคนมาช่วยกันเชียร์มาให้กำลังใจนักเตะ
อื ม
ครับผม
ทุกคน
สำคัญมาก
เพราะว่าเป็นสิ่งที่สำคัญจริงๆครับที่จะจะทำให้ทีมของเราเนี่ยประสบความสำเร็จได้ครับ
ครับผม
แล้วก็ พวกผมและเพื่อนๆทุกคน ก็พยายามจะทำให้สิงห์ท่าเรือเนี่ยกลับไปสู่ความยิ่งใหญ่ขึ้นไปสู่ไทยลีกให้ได้ครับ
ค่ะ
โอเค แล้ว นี่ก็เป็นเล็กๆน้อยๆส่วนหนึ่ง
ค่ะ
ของ เจ้ากุ้ง
อืม
กิตติพงษ์ มูลพรหม
ค่ะ
สำหรับวันนี้ผมและคุณแสงววีเดี๋ยวต้องไปธุระต่อที่ไหนครับวันนี้
ค่ะ โอ้วันนี้ไปสนามบีจีต่อเลยค่ะ
อ่ามานี่
<laughs> จากบีจีแล้วต้องไปสงขลาอีกนะคะนี่
จากสละเวลางานมาช่วยเราเลย
ใช่ วันนี้เราก็ต้องขอขอบคุณคุณกิตติพงษ์ มูลพงค์ที่เสียสละเวลามาให้เราสัมภาษณ์กันในวันนี้เลยนะคะ
ครับผม อย่างเป็นกันเองมาก
ใช่
อบอุ่นเหลือเกินและที่ขาดไม่ได้
ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือสถานที่แพทสเตเดียมแห่งนี้นะคะที่ให้เอื้ออำนวยความสะดวกให้เราได้มาถ่ายทำกันในวันนี้ด้วย
ใช่แล้ว ครับผมขอขอบคุณสโมสรสิงห์ท่าเรือนะครับแล้ววันนี้
ค่ะ ค่ะ
สุดท้ายจริงๆแล้ว
ค่ะ
เราสามคนลากันไปเลยดีกว่า
ใช่
นะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่เทปหน้า
สุดท้ายเราต้องลาไปแล้ว อืม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ก็ความรู้สึกก่อนที่จะเข้ามา อยู่สิงห์ท่าเรือที่มีต่อแฟนบอลก็ คือว่าผมผมคิดว่าท่าเรือเป็นทีมที่ ยิ่งใหญ่นะครับแล้วก็เป็นทีมระดับตำนาน กลุ่มแฟนบอลก็มีมาก แล้วก็เป็นทีมดัง ในย่านคลองเตย ผลงานที่ผ่านๆมาก็ถือว่าอยู่ในระดับที่ดีครับแล้วก็ คิดว่าความรู้สึกนี้กับแฟนบอล น่าจะเหมือน